อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนพื้นหลังของไลน์นะคะ จะเป็นอย่างไรงั้นเรามารับชมกันเลยนะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะ อันดับแรกให้กดไปในแอปไลน์ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ให้กดไปในแชทส่วนตัวของใครเลยก็ได้ในไลน์ส่วนตัวนะ อันนี้คือไลน์ส่วนตัวของหนูนะคะ ก็ให้กดไปแล้วนะคะ ก็ให้กดที่ขีดสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้กดไปที่ตั้งค่าอื่นๆค่ะ แล้วก็ให้กดไปที่ wallpaper นะคะเขาก็จะ wallpaper นี้ก็คือพื้นหลังที่เราจะทำนะคะหนูขอเลือกรูปแล้วกันนะคะ เอารูปนี้ก็ได้นะคะต่อไปค่ะ แล้วก็ให้กดที่เสร็จสิ้นค่ะ เขาบอกว่าเปลี่ยน wallpaper แล้วนะคะ ไหนเราลองไปดูสิเห็นไหมคะทุกคน มันเป็นแบบนี้ โอ้เปลี่ยนไปได้เร็วมากเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบาย